สบายดีมือที่3ของการเดินทางเดือพี่น้องเด้อหลังจากที่เขาเดินทางมาหอดเมืองคาสเบกีแล้วเขาก็ได้มานอนพักอยู่ที่โฮมสเตย์ที่เป็นสไตล์บังกะโลเนาะทางก้างโอบก,กอดคองเถือกเขาคอเคซัสซึ่งเมืองคาสเบกีนี่กลเป็นเมืองในหน่อยที่อบอุ่นโอบหลออไปด้วยผู้เขานาแข็งและธรรมาสรเซีเระกี เลมือนีฮาสิพาไปซิตี้ทัวเดินในเมืองคาสเบกิไปเบิ่งโบสท,ที่สวยงามซึ่งเป็นหนึ่งในมรดกโลกของประเทศจอร์เจียนําแล้วหลังจากนั้นก็ไปลินที่สกีรีสอร์ทนอสิพาไปขี่พารากลาดิ้งน้อยนึงแล้วก็เดินทางไปอีกที่เมืองต่อไปของประเทศจอร์เจียนั่นก็คือเมืองคุทายซีซึ่งเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เป็นจุดหมายปลายทางของนักเดินทางหลายๆคน คือวิวที่ใดเด้อน,นอนถามกันรูน้เขาบอกไดีเลยนเนาะว่ามือน,นี้ห้าก็เตรียมโตก,กันจ้าออกไปออกไปโบสถ์เนาะเนาะเออแล้วก็เขาก็นั่งซึมซับกับบรรยากาศแบบนี้ก่อนเนานะเพราะว่าเดินทางมาบ่ใกล้ๆเพื่อสิฮอเพื่อสิถึงขี่ยนสองเทือผ่ผลยงหออันนี้เนาะสำหรับค่าที่พักอยู่นี่มันถืกอ,อยู่ หนึ่งลอยเจ็ดสิบลิงกิตนอนท่องซามามนถอนเด็ดเจ็ดคนแล้วก็แชร์กันออกกันก็สิวา่าเป็นยังคือบบแพงคือตอนอยู่ในเมืองหันตอนอยู่ในเมืองหันค่าเซอมันแพงหอ,อนว่ามันเป็นอยู่ในทีลีบิซีเนาะเหมือนั้นของอพาร์ตเมนต์หันมันถือ,อยูหลอยเหรียญหลอยดอลลาร์มาหารเจ็ดมันถือคนละสิบห้าดอลลาร์แต่ว่าเที่ยวนี้เขามานอนอยู่นี้มันก็นถือ,อยู่คนละสิบดอลลาร์เท่านั้นเองถือว่าค่าข้องสิบกับคารายเป็นหัวคนนะมามาเที่ยวมาหนงยังสีมันกับบบเปลืองปันไดเนาะ สีลองเบอ่งว่าจบชิปนี้มาสีเบิดประมาณใดแต่ว่ามาเมื่อเมื่อเอนี้ยนะผู้รึกสัมผัสแต่เึอแบบธรรมาศาสแล้วกับผู้คนผู้คนที่เขาอยู่แบบสง,งบหนึ่งแต่ว่าเขาเจาสิบหยิมคนอยู่นีปป่บบหูเป็นยังเขาหยิมยากอยา่างๆเนาะเขาคนแบบเพื่อเขาสิหยิมได้นะแบบหนาคึมเฉยๆอ่ะพวกนายหยิมสะเนี่กะโบหยิมได้แหละเออกะคิดว่าเออเป็นธรรมาศาสของคนบ้านเขาเนาะที่เขาบ่คอยจะหยิมจะหัวปันได ตอนนี้กาเตรียมโตจะออกเดินทางไปอีกหนึ่งสถานที่เนาะเพราะว่าเขาก็ได้กินข่าวเสายู่ทีเขาเอ่นว่าโฮมสเตย์บ่หรือว่าบังกะโลหรือว่าลายคนสือืว่ากระถ่อมเนาะกระถ่อมหน่อยถามกลางุบเขาหิมาแล้วแล้ว,ลวมีการแต่งกินเองแล้วก็รถเที่ยวนี้กาจะคไฟสิเป็นซสเปอร์บอยกาแฟกาเอ่ยตุยเนาะหรือว่าไอตาสิครับกา อีกหนึ่งเลืองแต่ว่าเที่ยวนี้เขาสิขึ้นไปโบดเ์ขาต้องเด้จอดรถบ้ายูลุมแล้วก็ขี่รถโฟวิวของสาวบานเขาจะขึ้นไปเดี๋ยวการเดินทางนี้สิเป็นยังไดงย่าลืมติดตามไปนํากันเด้อแคตอนนี้ขาก็ออกมาสถานทีแหลกเดยทางหุ้สมเดือกมาอยู่ทีโบส ที่ตั้งอยู่ทั้งฮุบเขาคอเคซัสนอเป็นโบสถ์ที่สวยงามแล้วกรสร้างขึ้นจากคินก่อนยงใหญ่และเด้ขึ้นการย่อมพบเป็นเด้ขึ้นการเจ้าเบวียนย่อมพบเป็นมรดกโลกเลยด้โบสถ์นี้นะยอดจิพาเขาไปเบ่งอยู่ในนอ,นอเป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเป็นอีกหนึ่งมรดกโลกอยู่ที่ประเทศจอร์เจียเด้อเบ่งบรรยากาศโอ้ยจอดขังแหลกในชีวิตขังหนึ่งในชีวิตตรงไหนมาเด้องามแห้ง บรรยากาศได้แล้วก็ยุนินะมาหลายหลายโบสเกอร์เกติโบสเกาแก่ถามก้างทิวทัดสลับซับซ้บอนของเถือกเขาคอเคซัสอันแซนโดงดังวิวอลังการหลายเป็นสัญลักษณ์ของจอร์เจียและชื่อได้ว่าถ้ามีโอกาสไปเที่ยวประเทศจอร์เจียอยา่าไขมาสัมผัสยู่นี่อิลีอิลอโบสเกอร์เกติเป็นโบสคิสนนกายอรอร์โดก ทิมีอายุหลายกว่าห0 0ยปีสร้างขึ้นเมื่อราวศตวรรษที่1 4ตั้งอยู่ทั้งภูเขาสูงประมาณ2,200เมตรจากนานนำทะเลคาสเปกีเมืองหน่อยหน่อยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาคอเคซัสเทือกเขาที่แบง่งแยกทวีปยุโรปและทวีปเอเชียออกจากกันขึ้นเสือเป็นสัญ,ญลักษณ์ของจอร์เจียแน่นอนว่าวิาวทิวทัศน์ที่ได้มาต้องบ่ธรรมดาทึงจะเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่เบิ่งเรียบง่าย แต่หูพางสถาปัตย์จอรเจียดังเดิมแต่วิวของเถอกเขาคอเคซัสทึงเบื้องหลังกระเสริมให้บรรยากาศของอยูบอรน,นีอลังการจะมาเทีย่ยวในโบสท,ที่นี่และดูได้ก็ตามก็ได้เห็นความสวยงามและโดดเด่นของโบสนี้เสิรงเข้ามา่รงนี้เดือนเมษาจะเห็นวิวที่ทัศนของโบสต่างสงา่าทั้งจอมผู้ถามก้างอบก,กอดของผู้เขาที่สลับซับซ้อนที่เอ่นว่าผู้เขาคอเคซัส เรามาถึงนาโ,โบสถ์แล้วเนาะคือเป็นโบสถ์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ทั่งุบเขาเดี๋ยวเาสิพาขึ้นไปเบิ้งทงั่งไปเบิ่งสถาปตัตยกรรมบูราณเนาะสิ่งที่บ่เคยเห็นกลับมาสัมผัสมาเบิ่งให้เห็นหนึ่งในหนึ่นนงในมรดกโลกมรดกโลกบอสุดปะบอไหมโมรดกโลกมรดกโลกโ <laughs> <ย>อเคมรดกโลก โอลโลตุ้ยเป็นจากไดมาหอดีงามหลสวยจึงสวยจึงสวยจึงสวยอะไรกันจึงสวยสวยโอ้อ้าประมาณนั้นเนาะงามคือแบบสวิตเซอร์แลนด์กับไปเบิร์มันก็งามคนก็บางามแต่อันนี้ก็งามนะโอ้คือเขาเดินทางวันนี้นะเขาเอารถขึ้นมาเองเนาะถ้าว่าเป็นยงา อ่าฤดูฝนหรือวัายามหิมันนะ่านะนะกว่านี้เข้าประสาทมัอารถเข้าขึ้นมาได้เข้าตรงขี่รถแบบรถสาบายของเขาเจ้าแต่ถ้าขึ้นมานี่สวยง่าตแต่ตินผู้เนาะขึ้นมาหอดนี้เลย แย่พอดีคันสมมติว่าเขาล้างน้ได้เปลืองคัาน่าจะอยู่แบบที่สบายอากาศนอกนึงมาอากาศแม่แม่เนี่ยน้องพมาซัมนี่เพราะว่าคันมาฮ้อนมันก็คือบ้านเฮามันเห็นหิมะมันก็แบบเสียเที่ยวหนาวแต่ว่ามาหนาวพอาะเขาจะเห็นอย่างโบได้เลยแล้วก็ออีกเนาะันตรายเวลาเขาจะเซาลุไปเองเนาะมันมันมันว่าเรื่องความชำนานเขาบเคยขับรถหิมะดังนั้นมานี่แหละมาเดือนสี่พอดีแห้งเลดเล็ดออกเอฟเฟอร์แบบพอดีนี้หอดจากบ้านเขา กะเห็นเมืองอีกเนาะวิวเมืองอยู่ลงนี่ไปไป,ไปแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งสถาปัตยกรรม<ป>บูฮานอีกชุอีกเนาะ แบบว่าอากาศดีแห้งแล้วก็บวดิเมื่อยเลยอ่ามีแต่หอบในนึงตอนอยางขึ้นมาออแต่ <laughs> มอสลาบโคนเทียมมากออกกํารังกายออต้อตงด้มาลอง <laughs> ตอนนี้ก็ถ่ายหูแล้วเนาะขึ้นไปเบิงสถาปัตยกรรมรูาสึกว่าอลังการแหละกามันงา่าบวกกับวิวธรรมชาติ์อีกบวกกับ ปีมือโบราณาสถานการสร้างโบราณาสถานของเพคนเนาะรู้สึกว่างามตื่นตาตื่นใจดีไดยแล้วเป็นยังทีเออขวดจ้ามาจาักเชือในชีวิตเด้อแล้วตอนนี้พวกเรากำลังสีออกจากนี้เพื่อกลับไปหลินพาลามอเตอรพาลามอเตอร์เนาะเออพาลามอเตอร์แหลนเนาะเพอออยังพาราไกดิ่งบอกเออประมาณนั้นเนาะไปเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวนกันพี่เนาะ การระวางทางเด้อกำลังสิไปขี่พาราไกลพาราไกดิ่งกันวะเออแบบไปโดดตกได้ทั้งเถิร์กฮันนีจองแหลยลงมาเนาะการระวางทางเห็นบรรยากาศมันงามก็เลยว่าแวะเก็บบรรยากาศกันเจ๊กเล็กเจ๊กหน่อยเนาะเป็นน้ำจิ้มน้ำเจลให้ทุกคนได้สิมได้จำ้แล้วหนึ่งกิจกรรมที่คนมาที่ประเทศจอร์เจียบบคอยจะผ่านนั่นก็นกนคือการลิ้น พารากรายดิ้งสำหรับพารากลายดิ้งนี่ขอแยกเป็นอีกหนึ่งอีพีเดอร์ซึ่งคลิปนั้นจะบอกรายละเอียดทุกอย่างสำหรับการมาคีการมาหลินและการมาจองจะมีความอยากง่ายสำหรับต้องติดตาม ข่าวไกลี่งลงมาเนาะขากลงลงมากินเผาามาต่อกันเขายนเอขึ <S <s ้นเกือะไม่เม็ดเด้อกินอาหารม่นส well ันสานเนาะอ้่าะเป็นงาจอาเส์มาเอเนอรจีแถมเลยตรงนี้เด้อเอาสามสามนี่สี่คอยมาสาวมามามาอุ้ยมาตุยเอา ไ่หลัดี๋ย้อนแสนนึงปนึงนะเออได้ละไดเอาหลักลานเนาโอเคาคตาเด้อปะเพียงน้อยเด้อมีเด้เพยงน้อยเด้อกก็เี่นะครับคีาตามาอืมยังปรซอีกเนี่ยง่ายแบต่ว่าวิวมองกระจิตสตาเอ ไปดีมือนที่สีของการเดินทางเนอะ FC ลูพาทุกคนเนาะเมื่อเช้าก็อยู่ในตัวเมืองกูุทยซี่เลยกำลังสะออกไปทีโบดเนาะวัอเสาร์นี้ใครเด้ติดตามคลิปเราสองพาไปหล่อตลาดสดของประเจ้านเนาะมือนี้ยูน,น,นี่อากาศโคตรหอนเลยเมืองกูุทยซี่ขึ้นว่าอยู่ประเทศลาวขึ้น่าอยู่เมืองหนาวเลยอุย้ยพี่ก็แต่งตัวโบเกีงใจทะลุแต่งตัวโบเกีงใจสถานที่เลยไปเดี๋ยวออกเดินทางนาอไปโบดสวยละ่ะ แล้วก็มาหอดอีกหนึ่งสถานที่นาะอยู่ที่เมืองกไทยซี่ที่ข้าต้องมาเช็คอินก็นคือโบสปรากติแคทชิดดเนาะเป็นหนึ่งสถานที่เป็นโบสอีกแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์อของตัวเองซึ่งเฮากาสิฟาทุกคนขึ้นไปเบิงบรรยากาศ ซ้สึกว่าความอลังการความสวยงามของโบสถ์เนาะซึ่งก่ามาจากวัฒนธรรมของเพ่นทีพ่นอยู่แนออกมาจากสาภภาพโซเวียตเนาะและ้วยูนี่มันก็มีความกึง,กงๆยุโรปกึงๆเอเชียเนาะผสมผสานกันมาวิหารบากราติเป็นโบสถ์ยยกกลางตั้งอยู่ในคูไทยสีประเทศจอร์เจียสร้างขึ้นในศตวรรษที่ส1โดยคิงบากาดส อสนวิหารถือเป็นตัวอย่างที่สำคัญของสถาปัตยกรรมจอร์เจียในยุคก,กลางเลไดไับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกมีการบูรณะและปฏิสังขารลายเถื่อตลอดร้ายศตวรรษที่ผ่านมาและแม้ว่าได้ับความเสียหายในส่วนศตวรรษที่17และ18แต่ก็ได้ับการบูรณะบางส่วนให้กลับสู่ความหวงเองในอดีต แล้วว่างทางเนะาะพาจะได้พักพอนก่อนมาแวกินเขากันหน่อยหนึ่งพักรถพักล่างพักโซฟ์คู้ซื้อว่ามาดามเ่อวัดไปตากแดดยวน่เออไปตากลมยูไอยู่อีอยองก่อสก,กีเนาะเป็นวัดเป็นไอก็เลยพักพอนกันหน่อยหนึ่งเ้ืลืมอัดประตูซอรี่ไปมันก็นสิเป็นบาน,นหน่อยๆนะารมวหความรู้สึกแบบขึ้น,นเกม GTA เลยนะมาอยู่แถวนี้ แบบคีใกล้มากกับเป็นแบบบนนอกออกแบบบนนอกบ้านเขาอ่ะนะรู้สึกว่ามันเป็นแบบสิว่าเข้ามากกบ,บนนอกกับว่าบ่ถืรเนาะเขาแต่ว่เข้าว่าเป็นแบบอ่าคนในพื้นที่เห็นนะเออท้องทิน้นเออท้องทิน้นท้องทิ้นประมาณนั้นเนะาะเส่วนไล่หมีมีหมาเนาะหมากมาถมากมาต้องได้กับจอหูบัสเป็นคาเฟ่นเนาะแขมทานเสร็งกับซิมบ้าผากินข้าวเที่ยงกันอยู่นี่นี่ทูจอร์เจียบ้านเพื่อนเนาะ ทุ่งจอร์เจียสิเป็นแบบคล้ายๆทุ่อังกฤษเก่าแต่ว่ามันสิมีแบบสีขาวบวกอีกเป็นบรรยากาศในหารโอ้กระดายู้เมนูจอร์เจียนคิเชนส์ออสเตรียและคิชเชนโซุป

เกือบพ่เต้แกือทางมันวะเห็นไ่ดอกไข่สองคนสามคนเจ็บดิวะสุเกเอาอันนี้แม่ไข่ตัวบ้านข้าวหลอแต่ก็ไ้สามคนเนาย ทางมันไกลเป็นระหว่างทางเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิออกไปอยู่ไปเมืองมิสเตียเนาะขึ้นเนื้อบ่อยตวยเออขึ้นเนื้อขึ้นเนือเนาะไปเบิ่งหิมะอีกแล้ไปอีเออเอาเบิ่งเนะเดี๋ยวมี ไก่2ตอนเมียนมันมันผส2ตอนละกันเมียนแครอทกันนึงสองคือกันเอฟวอริตสองแล้วมัสำหรับคนเด่ยวกินมนนคอนแต่องมาแชร์กันเนี่ยไสิกิีนแต่แครอทกับแม้มสุดเลยคนหลาเป็นคนสมาคีเลยเป็นเลสมาคีแค่ผืนไอ้ท่านไม่มีเผ็ดน้าเนาะอะไรเนาะ ต้มยำยูนเชดเอามาคามาใส่้องนอนมาเลโอ้่ใโดนแอนที่นไข่่เลมเกนมเต็มลระวังท่าสีไปเมืองเนื้อน้องสีหนอนนอขากะคีตามระวังสั้นผู้แล้วผู้นี่แหละขีมานนอระวังท่าขีไปเขากาเห็นภูเขาที่มีน้ำแข็งอยู่ทางกัน สีเขียวสีขาวตัดกันเนาะรู้สึกว่างามสวยงามดีเลยเหล่วมีน้ำตกแคบทางน้ำเด้อนี่ให้เบิ่งบรรยากาศจำกันนี่คือบรรยากาศน้ำตกอยู่แคบทางระวางทางที่สะไปเมืองคัสเบกิเนาะว้าวน้ำตกอีกองอันนี้เย็นดีเลยสดในดีว้าวสุดยอดเย็นยม ยังมีแบกเย็นเนาะคือว่าบรรยากาศดีขนาดอากาศก็โปรโปรได้หนาวโปรไดเย็นแห้งนะแต่ว่ามาเจอคนาดเจสซี่คือว่าสดื่นเสริมความสดื่นกับเพิ่มความรีเฟชเนาะ เรากำลังสิงหอดเมืองเมสเซียล้วอีกสาวกว่ากิโลกะหอดแล้วเนาะนี่เบิง่งวิวข้างทางโซนกำลังสวิสเซอะะร,ร์แลนด์อุ้ยสวิสเซอร์แลนด์เจ้าเจียตัวนี้นี่ความ,มสวยงามเบิ่งกหมสีเขียวสีขาวตวัวงูอ่ะยังไงนี่มันคือหลามแท้น,นะเบิ่งกหมเบิ่งนี้โบยเค้นปไปได้เนาะมาสะถอนแสงตัวเบิร์กตัวนี้โอ้สวยบ่ อีกนั้นก็หอละเมสเซียนอะความสุขระว่างการเดินทางมันก็คือสิ่งที่ยวเห็นในแคมป์ทางเนาะพาประกันเลยมาอีกบริด้นอนไดยเข้าไปว่ามามาเบิ่งวิวข้างทางโดยสฉอาะเลยสวยงามเลย อนนี้ก็มาหอดเมืองมิสเชลเด้อร์ทางโซนมะวันเป็นเมืองที่อยู่ทางกลางคู่เขาเป็นแข็งโอบรอบว่าเคยไปสวิตเซอร์แลนด์ดอกแต่เขาจะในรถเขาเคยไปนอกเขาว่าฟิลคายคายยูเมืองน้อยนึงในสวิตเซอร์แลนด์ว่าสั่นเ่ยินี่ก็ให้อารมณ์แบบว่าเป็นบอลหลินบอลเที่ยวเป็นเมืองเก่าเนาะเป็นเอกลักษณ์แบบว่าเป็นอ่าคาเหอนหินยังอยู่นะแต่ยังเป็นแบบ บบพระเืเนยังเป็นแบบนวนีอยู่เนาะเ mm hmm. ทศไห้กูซึกถึงแบบว่าแตกต่างความแตกต่างระหว่างบานเท่ากับอยู่หน,นีมันมันต่างกันหลายเพราะว่าบ mm hmm. ม่เคยเห็นเนาะหนึ่งมานึ่งวัฒนธรรมสองวิธีหล้วก็3มาแมาเป็นที่่งังชายแดนที่่งังภูมิสารเนาะมันคนละบ่อนกัน mm hmm. เดี๋ยวพาไปเบ่งบรรยากาศเด้อนี่ก็เสื้อบอกว่าตอนนี้แปดโมงตรงเลยหอดนี่นะ บรรยากาศเมืองเพิ่นบ้านเพิ่นพี่น้องเบิ่อกันเนาะไปเดี๋ยวสิพาเดี๋ยไปเซ็กซอินห้องแหมอยูสัยโอ้ยหันบ่บ่ลงมาบ่าอะันนี้นแม่นห้องแหมเนาะทางเข้าห้องแหมก็สิเป็นประตูแบบนี้ไข่ตู้กับไปอีดจ้าโอ้ยเป็นห้องแหมสวยงามมากอืเป็นฟิลแบบนอนถามกลางวิวนี่เด้อนี่คือหอ้องแหมเนาะ ดี่คือบรรยากาศที่ใดสวยงามบาออันไหนมีคนไทยด,ดีใจมีคนไทยในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงเมืองเมสเทียเนาะเมืองเมสเทีย,เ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 ,ทยเป็นเมืองที่ อบอุ่นอบอ้อมด้วยเครือกเข้าคอเคซัสเดอ้อและเป็นอีกหนึ่งเมื่อที่อยู่ในปักมุดที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศจอร์เจียตรงแดนมาแวร์แต่สำหรับมือนี้เขาก็ต้องจบกันทอน,นี่นอาเดียวเจอกันมืออืน่นเฮาสิพผ้าไปเที่ยวไซกอย่าลืมตบิตตามเดอ้อสำหรับคลิปมือนีก็ขอจบวงซัมมิกรนเด้อพอไม่พ่นอองเลยมือนี้ซาวสาลวัน อยากขอแห้งใจจากทุกคนด้วยการกดไลค์กด Subscribe และก,กดแชร์คลิปนี้ถ้าพี่น้องติดตามทาง a c e b o o k อย่าลืมกดติดตามแลกถือใจเฟซไฮเอาร์เนยเดอร์ขอบใจหลยๆ